ได้เวลาเปลี่ยนร่างเจ้าหิ่งห้อย ออกมาแล้วจ้า เจ้าหิ่งห้อยไร้ปราณี โอ้โห จัดไปสิ อุ้ย เทอร์โบเอเลี่ยน ยู เอฟ โอ เขี้ยวขั้นสุดท้ายว้าเสริมเหล็ก โอ้ย เอาละครับ วันนี้โก้อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Car Eats Car สาม รถเขมือบรถกันในตอนที่ เจ็ด กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ทำการอัปเกรดเจ้ารถกระต่ายของเรานี่ จนออกมาเป็นรถที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ทั้งพลังการทุบ speed ทุกอย่างนี่เพียบพร้อมไปหมดสำหรับในวันนี้ก็มีหลายอย่างให้เราได้ทำกันเลยนะ รับรองเลยว่าในครั้งนี้ต้องสนุกตื่นเต้นกันอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการซิ่งเขมือบรถในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เดี๋ยวเราก็จะลองใช้เป็นเจ้ารถคันใหม่ไปต่อสู้กันก่อน อุ้ยลืมไปต้องทำการซื้อก่อนนะ หนึ่งหมื่นนะผม ปริงเรียบร้อย เจ้านี่โอ้ยอัปเกรด ห้าพัน เฮ้ยเทอร์โบเป็นแบบว่า <laughs> แม่เป็นแตรอะไรก็ไม่รู้นะ damage โอ้ยเป็นที่กัดแบบนี้ สี่พันสี่ร้อย ขอไปสู้ดูก่อนละกัน ถ้าทางจะต้องใช้เงินจนหมดตัว เดี๋ยวเราก็ลุยในด่านที่ ยี่สิบสาม กันเลยละกันนะ อืม ขอให้ได้ โอ้โห พลังโจมตีกับ defense ดูเหมือนว่าเจ้ารถคันนี้จะเน้นแบบว่าพลังการจู่โจมหรือเปล่านะ สังเกตจากขากรรไกรด้านหน้า ไปเลยจ้า โอ้โห มาลองเขมือบ เอ้าไม่ทัน อุ้ยโดน barricade ใจเย็น อุ้ยตรงนี้มีเหวด้วย เอาละพุ่ง speed เออ ข้ามเหวไปได้ อุ้ยยังไม่อัปเกรดนี่ อือหือ พลังยังน้อย เอาละเขมือบรถ ปับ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 อุ้ยกัดแรงอยู่ อย่าเขมือบรถระเบิด อืมทำลาย เออเรียบร้อย ตรงนี้ก็ต้องบินข้าม อืม อุ้ย เกะกะขวางทางพวกรถตำรวจ เจ้ารถสีขาว เอ้ย โอ้ย อ้าว ตกกับดักตำรวจ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เปิดทาง เปิดทาง มาแล้วจ้า ฟื้นคืนชีพ โอ้โห ตอนนี้ก็ไปต่อ มาพุ่งครับผม อืม อาจจะมีความว่องไวที่ไม่มากเหมือนรถคันอื่น แต่พลังกัดรับรองเลยว่าโหดร้ายแน่นอน อย่าไปเลยจ้า โอ้โห ตรงนี้ เอ้ย โอ้โห เราแบบว่า ไอ้โอ้โห แม่ขับเคลื่อนสุดช้าจริงๆ เอ้ยไอ้รถตำรวจ อือหือ เอฟ บี ไอ มาอีก อืมหย่อนระเบิดเพลิง แม่ระเบิดของเรานี่ช่วยให้ศัตรูมีการติดไฟด้วยนะ ว้าว ติดเราด้วย ติดไฟ เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือไปต่อ แม่รู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างจะยาวนาน แม่ด่านไกลหรือว่ารถเราขับเคลื่อนช้าก็ไม่รู้ เฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าตรงนี้แล้วโอ้โหขนาดรถธรรมดานี่เรายังตามไม่ค่อยจะทันเลยนะแม่อุ้ยรู้สึกว่าเวลาเราตีลังกานี่เราจะได้เทอร์โบมาด้วยเหรอ โอ้สงสัยจะเป็นอย่างนั้น <laughs> เฮ้ยโอ้ยสงสัยต้องหมุนบ่อยๆแล้วเพื่อนได้เวลาการอัปเกรดเจ้ารถคันนี้แล้วนะอัปเกรดรถเขี้ยวบดขยี้มาอัปเกราะเจ้านี่ก่อนปริงโอ้โห เริ่มจะใหม่ขึ้น <laughs> มีที่ระบายความร้อนอยู่ด้านหลังอืมจากนั้นก็พลังเทอร์โบ เปลี่ยนครับผมนี่เทอร์โบปีกนก speed ด้วยล้อเก่าๆเปลี่ยนกันหน่อยนี่ล้อใหม่โอ้มีแบบว่าท่อไอเสียทั้งด้านข้างและด้านบนพลังปากกัดพิฆาตยา วิกามขย่ำถ้าดูจากพลัง damage หนึ่งร้อยสิบใช่ไหมจะบอกว่าเฮ้ยเจ้าคันใหม่นี่พลังกัดรุนแรงจริงๆด้วยลองสู้กับเจ้ารถเก็บเกี่ยวหน่อยสิมาสู้กันก่อนปรืดเฮ้ยอัปเกรดขั้นแรกก็ชนะได้เอาเป็นว่าลองใช้ต่อสู้กันก่อนละกันตอนนี้เดินทางมาที่ทางด้านล่างครับผมด่านที่ยี่สิบสี่ไปเรื่อยๆขอพลังการโจมตีหน่อยโอ้โหได้แค่ระเบิดเป็นการวัดความสามารถเพียวๆมาเลยอย่างงับอื้อหือบดให้เป็นผุยผงแม่เจอพลังเขี้ยวกัดกระจายอย่ารถตำรวจก็เป็นชิ้นๆเหมือนกัน ตอนนี้ไปจ้าพุ่งขึ้นด้านบน ว้าว speed เริ่มจะดีขึ้น เอาละนะตอนนี้อุ้ยค่อยๆเดินทางก่อน เดี๋ยวผมปรืดว้าวใจเย็นเฮ้ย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 เก็บเทอร์โบโอ้ยเกือบตกเหว โอ้ย เลื่อยพวกนี้นี่ช่างเกะกะจริงๆพุ่งเทอร์โบหน่อยปรืดตีลังกาว้าวบดขยี้อืมกัดทีเดียวก็ตาย เดี๋ยวผมปืดปืดปืดโอ้ยเดินทางด้านบนนี่หมุนสักทีนึงโอ้ย เอฟ บี ไอ ก็ระเบิดเอาละอืมเราจะทำการสังหารผู้ที่มาขวาง โอ้ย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 เอ้ยแม่รถสุดไร้เทียมทานจริงๆกัดขย้ำมันงับงับอืมตายนี่เอาระเบิดไป ด้านหน้าเออมาดิสู้แบบด้านหน้าตรงๆนี่ไม่มีใครชนะเราได้หรอกโอ้เหมาะกับการต่อสู้จริงๆเจ้าตัวนี้อย่าอย่ากัดตายหมดโอ้ยสุดยอดอะไรล่ะเพื่อนแม่มาให้ข้าถึงที่เดี๋ยวผมเฮ้ย เอฟ บี ไอ อย่ามาขวางโอ้โห อุ้ยจะเข้าเส้นชัยแล้วเฮ้ยตำรวจตามหลังอือหือมานี่ว้าวหมุนทีนึงบินขึ้น เทอร์โบพลังปีกนกช่วยให้เจ้านี่ลอยตัวได้ดีขึ้นเหมือนกันนะได้เวลาที่เราจะมาทำการปลดล็อกเจ้าโดรนหิ่งห้อยนี่เลยจ้าเราเล่นมาจนแบบว่าเปลี่ยนร่างเป็นขั้นนี้กันแล้วนะแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำการเปลี่ยนเป็นขั้นสุดท้ายจะสังเกตได้ว่าโอ้โหพลังความเร็วตอนนี้สุดขีดไปเลยนะได้เวลาเปลี่ยนร่างเจ้าหิ่งห้อยมาให้ความอบอุ่นให้ความร้อนพลังงานออกมาแล้วจ้าเจ้าหิ่งห้อยไร้ปราณีโอ้โห และนี่ก็คือโดรนตัวใหม่ของเราอืมไม่มีความปราณีต่อคู่ต่อสู้ใส่เข้าไปอุ้ยโดรนนี่เต็มพิกัดจากนั้นได้เวลาการอัปเกรดเจ้ารถปากกรรไกรบดขยี้ มาเกราะหนึ่งหมื่นยาโอ้โห ตัวถังสีเหลืองสุดอันตรายปกป้องลำตัวได้อย่างดีขึ้นต่อไปก็เป็นเทอร์โบจากเทอร์โบปีกนกเปลี่ยนเป็น โอ้โห อะไรเนี่ยแพ็กแมนใช่ไหมเอ่ยไอตัวกินจุดโอ้เป็นการใช้ไอพ่นแบบนี้เหรอแปลกพิสดารไม่เคยเห็นต่อไปพลัง speed แม่รถคันนี้ต้องมี speed ที่ดีขึ้นหน่อยปริงเปลี่ยนล้อโอ้โหดูท่อสิล้อใหญ่แล้วก็ท่อนี่ดูโคตรแรงเลยนะแต่สิ่งที่อยากจะเห็นที่สุดน่าจะเป็นพลังกัดพลังบดของเจ้าคันนี้เปลี่ยนปากบดขยี้ให้กลายเป็นปากใหญ่โอ้โห อืมกัดแรงแน่นอนคราวนี้เงินจะพอไหมเนี่ยสำหรับขั้นสุดท้ายเอาเป็นว่าตอนนี้เราเดินทางไปที่ dungeon กันก่อนนะมาแล้วก็มาเล่นกันที่ด่านที่เจ็ดรู้สึกว่าอีกไม่กี่ด่านเราก็จะได้รับไข่ฟองใหม่นะเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ dungeon ตรงนี้ไปให้ถึงด่านสุดท้ายกันให้ได้อืมโอ้ยระเบิดกับ attack มาดูพลังของเจ้าโดรนตัวใหม่หน่อยสิแม่เจ้าโดรนไร้ปราณีมาเจ้าหิ่งห้อยสุด สุดพิเศษโอ้โหตอนนี้ทำอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอ้สามารถชนแบบว่าลูกเหล็กปลิวได้สบายเลยนะดูพลังเทอร์โบโอ้โห แล้วก็ปากที่โคตรใหญ่ ตัวไหนก็มาเถอะแม่โดนกัดตายหมดอืมมาด้านหน้าสิเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยงับงับโอ้โหศัตรูใน dungeon สู้ไม่ไหวหรอกแม่เจอพลังบดขยี้ขนาดนี้เฮ้ยเกือบตกเหวตายโอ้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 โห แม่สงสัยเราต้องปลดเจ้าโดรนตัวอื่นออกก่อนนะแม่จะได้รู้ว่าโดรนของเรานี่โหดขนาดไหนงับงับอ่าตายครับผมปรืดบินว้าว สุดยอดไปเลยอือตอนนี้ก็อุ๊ยตีลังกาอีกรอบนึงเอ้ยมันมาด้านหลังครับผมเจ้าตัวหนา อุ้ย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 โอ้โหศัตรูลายล้อม ไม่เป็นไร บินเข้าประตู อู้ลืมไปเลยว่าในนี้มีอัญมณีให้เราเก็บกันด้วยนะ อืม เราจะเอาสีเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองอยู่นี่หรือเปล่า ว้ายถูกได้เฉย แม่ดวงการสุ่มนี่ดีจริงๆ ขอตรงนี้อีกสักด่านก่อนนะ ยี่สิบห้าครับผม ไปเลยจ้า อุ้ยนี่มันด่านใหม่หรือเปล่า โอ้โห ได้เพชร ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เจ้ารถจอมเขมือบอืมเดินทางมาที่ในเมืองกันแล้ว มา โอ้ย มีแบบว่าเบอร์เกอร์อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมเดินทางด้านบน นี่เจ้ารถบัส โอ้โห โดนบทขยี้อุ้ยรถตำรวจแบบใหม่รถทหารแม่ไม่ใช่ตำรวจแล้วกลายเป็นรถทหารบินขึ้นปื๊ดไอ้ ไม่ โอ้โหใหญ่เกินมันติดฟื้นคืนชีพเอาละตอนนี้บิน งาเจ้ารถคันใหญ่จะไปไหน อย่าโอ้โหโดนตูดกระแทกตายหมด อืมตอนนี้ เอฟ บี ไอ ก็ยังอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมเราค่อยๆเดินทางก่อนเดี๋ยวผมแม่ไม่มีทางจับเราได้หรอกมาดิมาดิโอ้ยระเบิดฉันเยอะอะไรโอ้โห เฮ้ยลูกตุ้ม ใจเย็นเฮ้ยจะมาปกป้องเจ้ารถพวกนี้อย่างนั้นเหรอไม่ได้หรอกเพื่อนจะหนีไปไหนเออโดนโอ้โหตัวต่อของเรา แม่เฮ้ยอย่างโหดศัตรูหายไปไหนกันหมด เฮ้ยไม่เจอเอาละบิน ว้าว นี่เหยียบที่ตายง่ายรถทหารโอ้ยมาตามมาก็ตายด่านพวกนี้ให้เราเก็บเงินได้ค่อนข้างจะเยอะเฮ้ยเข้าอุโมงค์โอ้โหอย่างกับหลุมหลบภัยได้เวลาในการอัปเกรดเจ้ารถคันนี้กันอีกแล้วอัพเกราะขั้นสุดท้ายจัดไปครับผมปริงโอ้โห เฮ้ยมีหนามด้านบนทาสีตรงตาโคตรเท่นี่เทอร์โบขั้นสุดท้ายอุ้ยหมื่นเจ็ดจัดไปสิ อุ้ยเทอร์โบเอเลี่ยน ยู เอฟ โอ ตอนนี้อื้อหือ speed กับ damage นี่เงินไม่เพียงพออีกแล้วนะเดี๋ยวขอเอารถกระต่ายไปเก็บเงินแป๊บหนึ่งเก็บเงินมาเพิ่มแล้วได้เวลาการอัปเกรด speed ของเจ้าตัวนี้จัดไป เปลี่ยนล้อโอ้โหสองท่อโอ้โห สุดยอดของความรวดเร็วแน่นอนคราวนี้ต่อไปก็พลังเขี้ยวหูยบทขยี้เขี้ยวขั้นสุดท้ายว้าเสริมเหล็กโอ้ยมีเขี้ยวด้านในอีกจังกับเอเลี่ยนอือหือโหดไหมล่ะคราวนี้ขอเทียบพลังเจ้าตัวนี้กับเจ้ากระต่ายครับผมหู มี defense ที่มากกว่าอืมเทอร์โบเท่ากันนะ speed มากกว่ากระต่ายกันแล้วเพื่อนส่วนพลัง damage มากกว่าตั้งยี่สิบห้าลุยกับเจ้ารถกระต่ายอย่ากัดมันโอ้โห ชนะขาดลอยยกให้เป็นรถที่โคตรเท่แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้เอาละลุยด่านที่ยี่สิบหกกันเลยไป หมุน spin ปั๊บปั๊บอืมโอ้โหไม่มีเพิ่มพลังโจมตีเลยนะลดพลังเขี้ยวบดขยี้พร้อมออกลุยอย่ามาเจอศัตรูตัวไหนตายหมดอืมกัดรถระเบิดโอ้ย เฮ้ยพลังเขี้ยวสองชั้นโคตรแรง นี่โอ้โหเดี๋ยวก่อน เฮ้ยโอ้ย แม่เดินทางลงด้านล่างเดี๋ยวผมปืดไปต่อไปต่อดูเจ้ารถของเราตอนนี้สิมารูปร่างเท่สุดๆโอ้โหแล้วก็ไอพ่นเอเลี่ยนอุ้ย speed แรงครับผมปรืดว้าย นี่โอ้โหพุ่งแบบว่ากระจุย ลงมาแล้วจ้า บดขยี้อุ้ยโดนกัดตายครับผม นี่ผมตอนนี้เขี้ยวโอ้ยเขี้ยวสังหารมาเจอกัดหน่อยเฮ้ยทั้งพลังโดนแล้วก็พลังเขี้ยวเรียกได้ว่าศัตรูตัวไหนเข้าใกล้ไม่ได้งากัดตูด บินกัดขย่ำนี่บินอีกปืดปืดปืดโอ้โหโอ้โหตีลังกาเฮ้ยเท่สุดๆกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะนี่มุ่งหน้าไปเลย เดี๋ยวเราจะลองถอดเจ้าโดรนตัวอื่นออกให้ดูก่อนนะนี่จะได้เห็นพลังของเจ้าหิ่งห้อยแบบชัดๆรู้สึกว่าเท่าที่เห็นจะเป็นการพ่นไฟออกจากก้นด่านที่ยี่สิบเจ็ดอู้เริ่มเข้าใกล้อืมเกาะแห่งความอิสระไปเรื่อยๆคราวนี้ได้อะไรเอ่ยได้เป็น Energy ไปเลยจ้า สาม สอง หนึ่งมาลดเขี้ยวบดขย่ำออกลุย เนี่ยผมพ่นไฟตายไปหนึ่งมาโอ้โหโอ้โหบินพริ้วด้วย เนี่ยผมตัวไหนก็มาขอกัดหน่อยอือหืออือหือเจอพลังสี่เขี้ยวสังหารเนี่ยผมเอ้ยทับทีตายน้ำหนักก็เยอะโอ้โหเพิ่งเจอตัวที่เขี้ยวใหญ่เท่ขนาดนี้เป็นครั้งแรกสมกับเป็นสายโจมตีจริงๆเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้โอ้โห เปิดทางแบบนิ่งๆ <laughs> แม่พลังเขี้ยวแหกคุกอืมกัดครับผมโอ้โห แม่พวกรถบรรทุกก็ไม่มีเหลือ ตอนนี้เฮ้ยด้านหน้าโอ้ยโดนแบบว่าไอตัวหิ่งห้อยพ่นไฟโอเคเข้าเส้นชัยก็ถือว่าเป็นรถที่มีพละกำลังแข็งแกร่งที่สุดเลยนะตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังสีเขี้ยวที่บดขยี้ศัตรูแบบง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากหรือว่าจะเป็นพลังไอพ่นที่ ยกลำตัวของเจ้านี่ลอยแบบสบายๆทุกอย่างนี่เพียบพร้อมนะสำหรับในครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบรถตำรวจคันใหม่แล้วก็มาใช้ให้ดูกันยังไงก็รอดูกันได้เลยแล้วเราก็จะมาลุย dungeon เพื่อเก็บไข่ฟองนี้ไปฟักออกมาเป็นรถคันใหม่ใช้ในคราวหน้าต่อๆไปกันด้วยนะหลังจากนั้นก็จะมาเล่น arena เพื่อทำการปลดล็อกเจ้ารถ Berserker ค่อยๆทำเป็นขั้นตอนไป ก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ